มันเป็นการทดลองที่แสนง่าย เธอแค่ต้องใช้ตะปู1ตัวตอกติดกับไม้1แผ่น และตะปู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัว ขั้นแรกนำตะปู1ตัว มาวางบนโต๊ะ แล้ววางอีก5ตัวคนละฝั่งของมัน โดยให้ปลายแต่ละอันหันสลับกันไป สุดท้ายด้านบนจะมีตะปู5ตัวด้านล่าง5ตัว อย่าลืมเว้นระยะให้เท่ากันด้วยล่ะ เพราะการทดลองนี้สมดุลสำคัญมากๆ ค่อยๆวางตัวสุดท้ายลงไป จากนั้นวางตะปูที่เหลืออยู่ตัวสุดท้ายวางหันหน้าไปทิศตรงกันข้ามกับตะปูตัวแรก มันจะหนีบหัวตะปูทุกตัวเอาไว้ ค่อยๆยกตะปูทั้งหมดขึ้นมา จากนั้นให้ผู้ช่วยนำตะปูที่ตอกติดแผ่นไม้อันแรกมาวางไว้ใต้มัน แล้ววางโครงตะปูไว้บนหัวตะปูนั้น และนี่ไงล่ะทำได้แล้ว ตะปูทุกตัวได้สมดุล ถ้าเธอลองทำแบบนี้อีก มันจะเป็นเหมือนเดิมทุกครั้ง ที่มันเป็นแบบนี้เพราะตะปูแต่ละตัวจะรักษาสมดุลให้กัน ตะปูตัวบนสุดจะรับแรงทั้งหมดไว้ ขณะที่ตะปูตัวอื่นกำลังจะหล่น ทำให้น้ำหนักตะปูที่จะหล่นด้านหนึ่งกันไม่ให้ตะปูอีกด้านหล่นลงไป และอีกด้านก็เช่นกัน มันเป็นการทดลองง่ายๆที่แสนจะฉลาด ซึ่งเธอทดลองทำเองกับเพื่อนๆก็ได้ นี่คือกลตะปูรักษาสมดุล วันนี้เราจะแสดงประโยชน์ของไม้จิ้มฟัน ขั้นแรกขาย่างไมโครเวฟ นำไม้จิ้มฟันมา4อันแล้วแทงใส่มันฝรั่งเหมือนมันเป็นขา จากนั้นก็นำมันฝรั่งเข้าไปในไมโครเวฟและพยายามทำให้มันสุกอย่างทั่วถึงล่ะ น่ากินจริงๆ อย่างที่สอง ไม้จิ้มฟันนิรภัย มันจะทำให้หม้อไม่เดือดจนนานเกินไป อย่างที่สามทำความสะอาด ไม้จิ้มฟันจะมีปลายแหลม ซึ่งสามารถทำความสะอาดพื้นที่ขนาดเล็กอย่างเช่นคีย์บอร์ด หรือว่ามือถือได้ อย่างที่สี่เขียนบนกล้วยหอม เธอสามารถใช้ไม้จิ้มฟันเขียนข้อความบนเปลือกกล้วยหอมได้ และภายใน5 นาที เธอจะได้ข้อความสวยๆแบบนี้ อย่างที่ 5 เป็นที่คั่นหนังสือ นำไม้จิ้มฟันมาคั่นไว้ตรงหน้าที่เธออ่านค้างไว้ อย่างที่ 6 ไม้แคะหูซึ่งทำได้เอง ก็แค่นำสำลีมาพันตรงปลายไม้จิ้มฟันของเธอ อย่างที่ 7 เอาไว้ติดมะนาว การนำมะนาวสักแว่นหนึ่งไปใส่เครื่องดื่มนั้นเป็นเรื่องดีเสมอ แต่หากเธอใช้ไม้จิ้มฟันกลัดมะนาวส่วนที่เหลือไว้ให้มันติดกัน มันจะคงความสดได้นานขึ้น อย่างที่ 8 เทปไม้จิ้มฟัน ตัดปลายของไม้จิ้มฟันออกซะ แล้วใช้มันติดตรงปลายเทปที่อยู่บนม้วนเทป มันช่วยให้หายหงุดหงิดได้มาก อย่างที่ 9 ดาวขยับได้ หักไม้จิ้มฟัน 5 อันตรงกลาง แล้วเรียงเป็นรูปแบบนี้ แล้วนำน้ำมาหยดลงไปตรงกลาง 2-3 หยด เธอจะเห็นว่าพวกมันสามารถขยับได้เอง อย่างที่ 10 ใช้แบบดั้งเดิม ยอมรับเธอ มันเท่ดีออก และนี่ก็คือความสารพัดประโยชน์ของไม้จิ้มฟัน ขอบคุณที่ติดตามนะ วันนี้ฉันจะแสดงวิธีทำแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยตัวเอง นี่เป็นการทดลองที่สนุกมาก เป็นการทดลองแรกๆที่ฉันทำ เธอจำเป็นต้องใช้ลวดทองแดง แม่เหล็ก วัตถุโลหะ ตะปูเหล็ก และถ่านไฟฉายก้อนใหญ่ ขั้นแรกคือนำลวดทองแดงมาแล้วค่อยๆพันมันรอบตะปู โดยพันให้มันเป็นรูปเกลียว เธออาจต้องขอให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วย เธอพันเสร็จแล้วมันจะดูคล้ายกับตัวน็อต เธอจำเป็นต้องพันลวดให้แน่นที่สุด นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการทดลอง อย่าลืมเหลือลวดไว้ที่ปลายทั้งสองข้างยาวๆด้วย จากนั้นดัดมันเป็นห่วง เพื่อให้สามารถนำมันไปคล้องกับถ่านไฟฉายได้ แล้วค่อยๆติดปลายลวดทองแดงทั้งสองข้างที่ดัดเอาไว้กับถ่านไฟฉาย ด้านหนึ่งติดกับขั้วบวก ส่วนอีกด้านติดกับขั้วลบ ระหว่างทำการทดลองนี้ถ่านไฟฉายจะมีความร้อนสูง ดังนั้นอย่าลืมให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยล่ะ ถ้ามีผ้าเช็ดมือมาจับถ่านไฟฉายได้ยิ่งดี นำถ่านไฟฉายตั้งให้เรียบร้อยเพื่อให้ลวดทองแดงอยู่กับที่ แล้วนำตะปูไปอยู่ใกล้ๆโลหะ เธอจะเห็นว่าทันใดนั้นเองตะปูเหล็กก็กลายเป็นแม่เหล็ก เธอไม่เคยเห็นเรื่องแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะกระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดทองแดง จากนั้นเข้าไปในตะปูเหล็กทำให้เกิดแม่เหล็ก หากเราถอดลวดทองแดงออกจากถ่านไฟฉาย เธอจะเห็นว่าตะปูยังเป็นแม่เหล็กอยู่ แต่แรงดูดของมันไม่มากเท่ากับตอนก่อนเอาลวดออก ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะกระแสไฟฟ้าไม่ได้ไหลผ่านโลหะ เธอลองเอามันไปดูดวัตถุอื่นที่อยากลองดูดดูนะ และนี่ก็คือ วิธีการทำแม่เหล็กไฟฟ้าได้ด้วยตัวเองที่บ้าน